สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ เรามาดูกันว่าชาวราศีมังกรเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นเดือนมานี่คือเจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิงนะ โดดเด่นมากนะครับ กิจการก็ยังมั่นคงอยู่ ไปได้สวยไปได้ราบรื่นเลยนะครับสำหรับ ใคร ที่อยากจะมีลูกเนี่ยก็มีเกณฑ์มีลูกนะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะครับ คุณผู้หญิงเนี่ยดวงคุณนาย เป็นเศรษฐีนี ดวงจะดีขึ้นนะครับ ชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนะ จะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานะครับเนี่ย ชีวิตไม่ค่อย หวือหวาเท่าไหร่นะราบเรียบชิวๆไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนะครับเนี่ย ทำธุรกิจพวกเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยก็ได้นะครับ ไปได้เลยสบาย รวมกระทั่ง เสื้อผ้าเด็ก เนี่ยของกินเกี่ยวกับเด็ก เด็กเล็กยันเด็กโตได้หมดเลยนะครับเนี่ย มีเกณฑ์จะได้พบปะกับคนที่ไม่เจอกันนาน คนที่ไม่คุยกันมานานจะมาปรับความเข้าใจกันนะครับ ใครที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง กับอดีตคนรักอย่างเงี้ย เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์จะมาเจอกันมาคุยกันแต่ไม่ได้คบกันนะ มาคุยปรับความเข้าใจนะครับ ไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมากเลยสำหรับคนราศีมังกร เนี่ยในเดือนพฤษภาคมแสดงว่า ธุรกิจเกี่ยวกับของกินเนี่ย มันดี เดินหน้าเลยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังอยากจะมีบ้านเนี่ยคือก็มีเกณฑ์จะได้บ้านด้วยนะ เนี่ยคนโสดจะได้ พบเจอคนรักใหม่ จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าที่การงานดีนะครับธุรกิจการงานดีนะครับ มันมีการเริ่มต้นใหม่ไงเนี่ย ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเช่าห้องพักอยู่เนี่ยตอนนี้คือมันก็ดีนะไม่มีปัญหานะครับเนี่ย เพียงแต่ว่าให้ระวังเรื่องความวิตกกังวลเนี่ยมันจะมีความเครียดเกิดขึ้นนะครับไม่ต้องเครียดหรอก เนี่ย ก็คืออะไรที่มันผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปไม่ต้องเก็บมาคิดนะครับเนี่ยมันจะทำให้คุณอาจจะภาวะนอนไม่หลับอ่ะจะเป็นแบบนี้ความเครียดวิตกกังวลนะครับส่วนเรื่องความรักนี่คืออย่าใจร้อนนะมีคนเข้ามาก็จริงก็ต้องค่อยๆศึกษาดูใจกันไป นะครับ จะเป็นแบบนี้นะดวงของคนเกิดในราศีมังกรนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับ นี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับ พื้นดวงแต่ละคนแตกต่างกันนะ ทายว่าดีเนี่ยใช่ว่าจะดีทุกคนนะครับ ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน เนาะ ไม่ต้องไปคิดมากปล่อยผ่านในเรื่องที่ไม่ดีนะครับ